ได้เวลาทำกับข้าวแล้วนะครับ วันนี้เมนูเด็ด จะหมกหัวปลาค้าว หมกแบบอีสานบ้านเฮาครับ ก็นี่ตำเครื่อง <laughs> ปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าถ่ายเอง ปรุงเอง ทำเอง นักเลงพอ นี่กำลังคลุกเคล้าให้เข้ากัน รู้สึกมันจะนัวหรือเปล่า ต้องเติมน้ำปลาอีกนิดหรือเปล่านะครับ <coughs> ขอน้ำปลาก่อน ดูแล้วมันน่าจะ น้ำปลาต้องใช้น้ำปลาตราหน่อไม้ มันถึงจะได้รสชาติที่กลมกล่อม ซื้อมาไว้สองลัง ซื้อมาจากร้อยเอ็ดครับผม รู้สึกว่าจะเป็นบ้านนาทมอะครับ บ้านนาทมเพิ่นขายหน่อไม้ ก็เลยได้เอา เวลากลับบ้านเทื่อเฮาก็เบิด เฮาก็เอาลังกลับไปเปลี่ยนขวดเพิ่น จักบาทบุ ขวดหนึ่งก็ได้ ผมก็บ่ฮู้ เพราะน้องเขยเป็นคนซื้อนะครับเด้อ เสร็จแล้วเดี๋ยวรอเป็นขั้นตอนที่ว่าต้องห่อ เป็นหมก หมกใส่ตองแล้วก็ซึ่งเตรียมเรียบร้อย โอเคครับผม น่าแซ่บ น่าแซ่บ